กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับกราบสวัสดีกันในยามค่ำคืน ของวันที่หนึ่งเมษายนนะครับผมครับ อยู่กลาง ไร่อ้อยคั้นน้ำนะครับ อยู่กลางทุ่งนา ฟังเสียงเขียดร้อง ครับผมครับ คลิปนี้เป็นคลิปสรุปบนนะครับผมครับสรุปบน อาจจะใช้เวลานิดนึงครับผมครับผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์ครับผมครับ ก็กราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านนะครับผมที่ติดตามนะฮะ แล้วก็กราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านที่ เข้ามารับชมนะครับผมครับ ก็ขอฝากช่องสัญญาไก่ย่างไว้สักช่องหนึ่งนะครับผมครับ เอาไว้เทียบกับค่ายอื่นๆนะครับเนาะ พี่น้องก็โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณานะครับผมครับ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเพียงแค่แนวทางนะครับ ตัวผมเองคิดสูตรเลข ก็ไม่สามารถการันตีได้นะครับว่าจะมานะครับ แต่ <coughs> I love you ก็มีสูตรชนนะครับผม ก็มีสูตรชนนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลข สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายครับผมครับไปกันเลยครับ ตัวเลขที่เห็นอยู่นี่นะครับอันนี้คือสูตรวิ่งบนนะครับ สูตรวิ่งบนเก้าสิบนะครับ อันนี้ไม่ใช่สูตรอันนี้คือวิ่งบนตัวเดียวเก้าสิบนะครับ <coughs> I love you <coughs> วิ่งบนตัวเดียว เก้าสิบนะครับ สถิติที่เขาเดินมาก็หลายงวดนะครับ แต่สูตรหวยนี่มีเข้ามีหลุดนะฮะ อันนี้มีศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า แปด เก้า อันนี้คือเก้าสูตรนะครับที่ชนก็คือ ศูนย์ กับสี่นะครับ อันนี้คือชุดสรุปนะครับนี่ ชนนี่สูตรวิ่งบนอ่าวิ่งบนตัวเดียว สูตรที่ชน ศูนย์ สี่นะครับ สูตรที่ชนก็คือศูนย์กับสี่ นะครับเก้าสูตรนี่ เก้าสูตรนี่ถ้าหลุด อยากให้หลุดสักสี่สูตรครับผมครับ อยากให้หลุดสักสี่สูตรแล้วก็เข้าสามตัวบนนะครับ เอ่อ เดี๋ยวผมวินให้พี่น้องดูนะครับ ฟืบ ปิ้ง เสร็จแล้วครับแป๊บเดียวครับ <laughs> เอ่อ <coughs> ว่ากันไปตามสูตรก่อนนะครับเนาะ คลิปนี้ คลิปนี้ก็คือ สองตัวมาหนึ่งตัวบน แล้วก็ วิ่งบนตัวเดียว จะรวมกันไว้ในนี้หมดเลยนะครับ แล้วก็ วัดใจเม็ดเดียวนะครับแล้วก็จะ จับเด่นสามตัวให้พี่น้องดูนะฮะ ต้องผม สัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์ต้อง ขอกราบเรียนพี่น้องก่อนนะครับว่า ตัวเลข ที่มีทุกตัวนี่เป็นเพียงแค่การคำนวณคณิตศาสตร์นะครับ ตามสถิติของตัวเลขนะครับ พี่น้องก็โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณานะครับผมครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับผมครับ สูตรที่ชนเยอะที่สุดนี่ นะฮะ สูตรที่ชน สูตรที่ สูตรที่ชน วิ่งบนตัวเดียวมีแค่สองสูตรนะครับ คือศูนย์กับสี่นะฮะ อย่างสูตรนี้ก็มีสองกับสาม สี่นะฮะ สูตรนี้ก็มีสอง สาม สี่นะฮะ สูตรนี้มีสี่ ห้า หกนะฮะ สามสูตรที่ผ่านมานี่มีสี่เยอะที่สุดนะฮะ สูตรนี้ก็ได้สาม สี่ ห้านะครับก็ชนที่สามกับสี่อีกนะฮะ แต่สายรูดสูตรสองตัวมาหนึ่งตัวสี่สูตรของผมสายรูดอยู่ที่สี่ ห้านะครับ เออยังไม่ได้ทำสายรูดเลยนานละ อันนี้ก็บน เก้าศูนย์หนึ่ง อันนี้ก็ชนที่ศูนย์ เก้าศูนย์หนึ่งนี่ ไปเข้า ที่สูตรตรง สูตรชนสูตร หลักร้อยนะครับ แต่ก็ไม่สามารถทราบได้นะครับ อันนี้สูตรหลักสิบบนนะฮะ ก็มี สองกับสี่นะฮะก็ชนสูตรนี้ก็มีเลขสี่นะฮะสูตรนี้ก็มีเลขสี่นะครับ แล้วเก้า ศูนย์หนึ่งนี่ก็ไปชนสูตรหลักร้อยนะครับ แล้ว ศูนย์หนึ่งสอง กับหนึ่งสองศูนย์ นี่ชนสูตรหลักสิบนะครับ อันนี้เอออันนี้ก็สิบบน แต่ก็คือชนอีกนะครับศูนย์ หนึ่ง สองนี่ เอ่อมีอยู่ในเล่มอีกเล่มนะฮะมีอยู่ในอีกเล่มหนึ่งนี่นะฮะ อันนี้ หน่วยบนสูตรใหม่ หน่วยบน อันนี้ก็มีสี่กับห้านะครับแล้วก็เก้านะครับ อืมอันนี้ก็ชนที่สี่อีกนะฮะมีเลขสี่อีกนะฮะ สูตรนี้ก็มีสาม สี่ ห้านะฮะก็มีเลขสี่อีกนะฮะ สูตรบนนะครับก็คือสูตรบนนะครับ หมดยัง อันนี้ก็ มีสี่ห้าศูนย์นะฮะ สี่ห้าศูนย์นี่ก็ชนสูตรเด่นบนเดินยาวในเล่มนี้นะฮะนี่นะฮะสูตรนี้ก็มีเลขสี่อีกนะฮะ สี่กับห้า อันนี้คือลงไปแล้วนะครับอันนี้ลงไปแล้ว สูตรนี้เด่นสุดก็คือศูนย์กับแปดไม่แน่ครับอาจจะ แปดสี่ศูนย์ก็ได้ครับคุณเต้เขาโกเจ้าของ <laughs> นี่นะฮะผมชอบส่วนตัวนะฮะ แต่สูตรนี้ไม่มีเลขสี่เลยนะครับอันนี้คือยังไม่ได้ทำสูตรพวกนี้นะฮะ ไปว่ากันต่อครับผม นี่นะฮะอันนี้สูตรที่เยอะที่สุดก็คือเลขศูนย์กับสี่ ผมจะหาตัวเลขที่มีเลขสี่ก่อนนะครับ ตัวเลขที่มีเลขสี่นะฮะ สาม สี่นี่มาตัวหนึ่งแต่ก็ไม่สามารถทราบได้นะครับ ว่ากันไปตามสูตรนะครับ อันที่มีเลขสี่นะฮะ อันสูตรที่มีเลขสี่ก็มีหนึ่ง นี่ไง สูตรที่มีเลขสี่ก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกชุดนี่นะครับ ที่มีเลขสี่นะครับ ที่มีเลขสี่นี่หกชุด สูตรที่มีเลขสี่มีแค่หกชุดนะครับผมครับ แล้วที่ผมโพสต์ไปแล้วนี่สองกับสี่ มาหนึ่งตัวบนล่างสามกับเก้านะฮะที่เด่น ไม่พูดล่างอันนี้บน บน สูตรหลักสิบเนี่ยมีศูนย์ หนึ่ง สองนะครับผมครับอันนี้ขอขอว่ากันไปตามสูตรก่อนนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สองนี่คือบน นี่คือสิบบนชนกันนะฮะ แล้วล่างนี่ ล่างนี่มีสาม สี่ ห้า ไม่ใช่ล่างขออภัยครับผมพูดผิด อันนี้คือสิบ อันนี้คือหน่วย ตามสูตรนะครับ หลักสูตรหลักสิบมีศูนย์ หนึ่ง สอง สูตรหลักหน่วยชนที่สาม สี่ ห้านะฮะ แล้ว หลัก หลักร้อยนี่ที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ก็คือเก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์ หนึ่ง เอาแปดด้วย แต่ มันไม่เยอะขนาดนี้หรอกครับแต่ก็สูตรมีประมาณนี้นะฮะ สูตรมีประมาณนี้คืองวดนี้นะครับ ที่คำนวณนี่เลขหนึ่งก็มีเลขหกก็มีเลขเจ็ดก็มีแต่หนึ่งหกเจ็ดเนี่ย มีแค่ ตัวละสูตรนะฮะอันนี้คือขอพูดไปตามสูตรนะครับหนึ่งหกเจ็ดมีแค่ตัวละสูตร เอาสองตัว เอารวบรัดตัดตอนเลยครับนี่สิบนาทีแล้ว สองตัวบน นะฮะ สองตัวบน วัดใจเลยนะครับ สองสี่เม็ดเดียวนะครับ อันนี้คือ เด่นบนนี่ก็คือเลขสี่นะครับผมให้สี่เด่นบน อันไหนที่มีเลขสี่เนี่ย ก็คือมีแค่หกตัวนะฮะ ไม่มีเจ็ดตัวเหรอ สี่ศูนย์ สี่สอง สี่สาม สี่ห้า สี่แปด สี่เก้า อันนี้ไม่ปักหลักนะครับผมอันนี้ไม่ปักหลัก แล้วสามตัวนะครับ สามตัวนี่ เอาวัดใจเม็ดเดียว พี่น้องก็โปรดใช้ ดุลพินิจพิจารณานะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผมครับเป็นเพียงแค่การคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลข เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับอันนี้ตามสูตรได้มาแบบนี้นะครับ เม็ดเดียวนะครับ สามตัวเม็ดเดียวเนี่ย แปด สอง สี่นะฮะ เม็ดเดียว ผมเคยฟันบนเข้าหลายงวดนะครับก่อนหน้านี้แต่พักหลังนี่ผมฟันผิดไปงวดนึงผมก็เลยไม่ฟันนะครับ ก็คือไม่มีใครสามารถทราบได้นะครับผมว่า หวยจะออกตัวไหนนะครับเนาะ ก็ว่ากันไปตามสูตร ตัวรองที่ผมชอบนะครับ ที่ผมชอบเนี่ย แปด สอง สี่ไม่ปักหลักนะครับ สามแปด สี่ แปด ศูนย์ แปด สองสี่แล้วแปดศูนย์สี่ แปดศูนย์ห้า เก้าศูนย์ สี่ ต้องมีห้าเก้าด้วยดิ สองห้าเก้าอันนี้คือ ชอบส่วนตัวนะครับผม อันนี้คือชอบส่วนตัวนะครับ ถ้าจะว่าไปแล้วนี่ หลักสิบนี่เลขสองเยอะที่สุดนะครับ แล้วหลักหน่วยนี่เลขสี่เยอะที่สุดนะครับ แล้วสูตรที่ก่อนหน้านี้เบื้องต้นที่ผมเปิดให้พี่น้องดูนะฮะสูตรบนหลายๆสูตร ทำไมผมถึงชอบทำเด่นบนหลายๆสูตรเพราะว่า ผมจะหาตัวเด่นนี่แหละฮะ ทุกสูตรมีเลขสี่ทุกสูตรครับผม เนี่ยฮะทุกสูตรที่ผมมีเนี่ย มีเลขสี่ทุกสูตรนะฮะ แล้วเล่มนี้ก็มี สี่ห้าศูนย์ เล่มนี้ก็มีสี่ห้าศูนย์เหมือนกันนะฮะ ก็ พี่น้องก็โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณา ด้วยสติของพี่น้องนะฮะ เพราะว่าที่ทำ แบ่งปันข้อมูลนี่ก็คือ เป็นเพียงแค่การคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลข เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับอันนี้ก็สูตรมีแบบนี้ก็ว่าไปตามสูตรแบบนี้นะครับ บนไม่มีเจ็ดเลยมี หนึ่งกับเจ็ดกับหกนี่มี สูตรละตัว แต่ขอกันนิดนึง เจ็ดสี่ นะฮะหกสี่หกแปดไม่เอากันตัวเดียวครับเจ็ดสี่นะฮะบน กันแค่นี้ครับ พี่น้อง ก็ ใช้ดุลพินิจพิจารณานะครับผมเนาะ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางครับผมครับก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ เพียงแค่แนวทางครับผม เอาวัดใจ วัดใจเลขสองตัวเนี่ยเอา วัดใจนะครับ เลขสองตัวเนี่ย ก็คืออันนี้ให้เม็ดเดียวไปแล้ว สองสามสี่ สอง สาม สี่ แปด เก้า สอง สาม สี่ แปด เก้า วินสองตัวนะครับ สอง สาม สี่ แปด เก้า วินสองตัวนะครับแต่ผมไม่อุ่นใจอ่ะ ศูนย์ สอง สาม สี่ แปด เก้า ก็นี่แหละครับ ไม่มีตัวไหนไม่มีห้า ก็คือวัดใจนี่ครับวัดใจไปเลยครับเนี่ย ศูนย์กับแปดอาจจะมาหลักร้อยก็ได้ไม่ไม่มีใครทราบนะครับ อันนี้คือชุดวัดใจวินสองตัวนะครับ ผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์ ก็ขอฝากช่องสัญญาไก่ย่างไว้อีกสักช่องนะครับผมครับเอาไว้เทียบกับอาจารย์ท่านอื่นนะครับเนาะ ก็ กราบขอบพระคุณพี่น้องที่ ให้กำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับ กราบขอบพระคุณ พี่น้องที่รักทุกท่านที่โอบอุ้มนะครับเออ บนตัวเดียว บนตัวเดียว ตัวเดียวนะครับบน สี่ครับ ศูนย์กับสี่มาตัวครับแต่เลขสี่เยอะมากนะครับ บนตัวเดียวฟันสี่นะฮะ เอาฟันก็ฟัน ครับผม บนตัวเดียวฟันสี่ครับ เออนี่มีสามศูนย์สี่หรือเปล่า สามศูนย์สี่ แถมครับผมครับแถมเพราะว่าไม่มีใครทราบได้นะครับอันนี้ สามกับแปดตัวเดียวกันอ้าว คลิปแรกที่ผมลง บนนะครับ ผมว่าผมจะ ลากแปดศูนย์นะฮะ ผมว่าจะลากแปดศูนย์ แปดสาม นี่นะฮะ ผมว่าจะลาก สองตัว ก็ศูนย์ สาม แปด ศูนย์ สี่ แปด เผื่อโดนใจพี่น้องนะครับเนาะผมฟันเม็ดเดียวสองสี่ฮะ สามตัว แปด สอง สี่ ลองสาม แปด สี่นะครับบน ศูนย์กับสี่มาหนึ่งตัวผมฟันสี่บนพี่น้องโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมครับเป็นเพียงแค่การคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลขนะครับผมครับ ก็คือไม่สามารถทราบได้นะครับว่าเลขจะออกตัวไหนอันนี้คือว่ากันไปตามสูตรนะครับอย่างที่ผมให้พี่น้องดูนะฮะทุกสูตรมีเลขสี่ทุกสูตรนะฮะ เด่นที่สุดก็คือสี่นะครับ ศูนย์กับสี่มาหนึ่งตัว ฟันสี่บนนะครับเมื่อวันที่สองพฤศจิกายนเมื่อวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผมครับ ผิดถูกประการใดก็ต้องกราบขออภัยไว้ในหน้าที่นี้ด้วยนะครับผมครับ ฝากช่องสัญญาไก่ย่างไว้อีกสักช่องหนึ่งนะครับเพื่อเอาไว้ดูเทียบกับ ค่ายอื่นๆนะครับผมครับติดตามแล้วก็ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมครับเพื่อที่จะมีการแจ้งเตือนนะครับผมจะได้เจอ คลิป บ่อยๆนะครับจะได้เจอกันบ่อยๆครับผมครับ ลงครบหรือยัง วัดใจ เอาแถม ตามสูตรนะครับ สี่ตัวเดียวหน่วยล่างหน่วยล่างเม็ดเดียวอันนี้ว่าไปตามสูตรนะครับ หน่วยล่าง โอ้ยขออภัยครับหน่วยบน เป็นอะไรกับล่างมากเปล่าเนี่ย หน่วยบนนะครับตามสูตรนี่ หน่วยบน สี่ตัวเดียวนะครับ อันนี้คือสูตรเข้ามาแบบนี้นะครับ ผมคิดว่าเขาจะออกศูนย์ แปด สี่ สอง แปด สี่พุ่นนะ ศูนย์ แปด สี่อ๋อนี่ก็แปด ศูนย์ สี่อันเดียวกัน ครับผมครับก็ขอ อ่า จบคลิปแค่นี้ครับผมครับ ก็ อย่าลืมนะครับผมครับขอฝากช่องสัญญาไก่ย่างไว้ อีกสักช่องหนึ่งนะครับผมครับเอาไว้เทียบกับอาจารย์ค่ายอื่นๆนะครับผมเนาะ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผมครับ เพียงแค่แนวทาง สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผมครับ ผิดถูกประการใดก็ต้องกราบขออภัยนะครับเพียงแค่แนวทางนะครับผม ผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์ก็กราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านนะครับผมครับ ที่มารับชมนะครับ กราบขอบพระคุณหลายๆครับ สวัสดีครับผม ขอให้พี่น้อง ได้รับฝันดีมีโชค นะครับเนาะสวัสดีครับ